สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับน้ำชานะคะ น้ำชา ASMR ค่ะ น้ำชาก็มาจากต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิป Q&A เนาะที่เพื่อนๆถามว่าฉากเวลาน้ำชาถ่ายเนี่ยค่ะ ใช้อะไรบ้างเนาะ วันนี้น้ำชาก็อยู่ในสตูดิโอของน้ำชาเองนะคะ น้ำชาก็จะมารีวิวเนาะ ส่วนฉากที่ใช้ค่ะจะเป็นฉากเขียวนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลย เดี๋ยวน้ำชาจะให้ดูเนาะ นี่ค่ะ เป็นฉากแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่เพื่อนๆถามมาว่าแล้วซื้อหาซื้อได้ที่ไหนสั่งซื้อได้ที่ Shopee เลยนะคะ Shopee มีขายค่ะแบบนี้นะ ต้องเป็นผ้าที่ไม่มีเงาสะท้อนนะคะ เป็นสีเขียวด้านๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆสำหรับที่เพื่อนๆจะเริ่มต้นทำคลิป ASMR เนาะ พี่น้ำชาช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าไมค์เริ่มต้นเนี่ยเราควรจะใช้ไมค์แบบไหน พี่น้ำชาแนะนำเลยเนาะ ตอนแรกที่พี่น้ำชาถ่ายทำคลิปก็จะเป็นไมค์ Zoom เอช วัน นี้นะคะ ราคาจะไม่สูงมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นเหมือนเราเอามาปั่นหูได้เนาะ ซ้ายขวานี่นะคะ เดี๋ยวน้ำชาให้ดูใกล้ๆ จะมีหัวสองหัวตรงนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เนาะ แล้วที่สำคัญเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆถามว่าอ้าวแล้วพี่น้ำชาใช้กล้องอะไรคะเวลาถ่ายรูปเนาะหรือถ่ายคลิป พี่น้ำชาใช้ Canon เอ็ม ห้าสิบ นะคะ ค่ะเพื่อนๆไมค์ตัวนี้นะคะ เป็นไมค์ Blue Yeti เนาะที่น้ำชาใช้นะคะในช่วงแรกๆเนาะราคาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะแต่ว่าเขาจะมีเสียงซ่านิดๆค่ะ ค่ะส่วนไมค์ต่อไปนะคะ ที่น้ำชาใช้บ่อยๆในคลิปเลยนะคะ เพราะว่าไมค์ตัวนี้เขาจะดีมากๆเลยเสียงเขานะคะเพื่อนๆเสียงจะเสมือนจริงเนาะอย่างเวลาน้ำชาแคะหูให้เพื่อนๆหรือว่านวดหูอะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะดีมากๆเลย เพราะว่าเขาจะไม่มีเสียงแทรกเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นไฟตัวนี้นะคะเพื่อนๆที่น้ำชาใช้เลยเนาะจะเอาไว้ส่องฉากหลังนะคะ ให้สีเท่ากันนะคะ เพราะว่าเวลาตัดต่อค่ะจะตัดต่อง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ เราจะใช้ก็คือน้ำชาจะใช้หันหลังเข้าฉากเนาะแล้วก็จะใช้กระดาษค่ะอีกตัวหนึ่งเนาะช่วยลดแสงคือตัวนี้เลย เพราะว่าแสงของเขาจะจ้าเกินไปนะคะ น้ำชาก็จะใช้กระดาษบางๆแบบนี้ค่ะ ทับไปอีกหนึ่งชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่องเข้าไปที่ฉากเขียวด้านหลังเลยนะคะ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่น้ำชาเสียบไฟด้านหลังเนาะ ฉากด้านหลังค่ะ ฉากเขียวก็จะสว่างขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วเวลาที่น้ำชาเปลี่ยนฉากที่เพื่อนๆบอกว่าชอบมากๆเลยค่ะ ตอนที่น้ำชาดีดนิ้ว อย่างเงี้ยค่ะ ฉากด้านหลังก็จะเปลี่ยนทันทีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็น softbox นะคะ น้ำชาจะใช้อยู่ทั้งหมดสองตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองนะคะ แล้วช่วยเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็จะช่วยทำให้หน้าของเรานะคะ เวลาถ่ายคลิปออกมาหน้าก็จะดูนุ่มนวลขึ้นนะคะ สองตัวนี้เลยนะคะ หาซื้อได้ใน Shopee เช่นกันค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นไฟวงกลมค่ะ เอาไว้เวลาตั้งกล้องถ่ายคลิปเนาะ ก็จะทำให้ตาน้ำชาเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนไฟวงกลมไฟวงแหวนที่รอบดวงตาเลยนะคะ ก็จะทำให้หน้าสวยขึ้นด้วยค่ะ ไฟตัวนี้นะคะ ค่ะ ก็ไฟตัวนี้นะคะ ไฟวงกลมเนาะ จะสามารถปรับระดับสีนะคะ ได้สองสีนะคะ ก็จะมีสีขาวเนาะ ขาว เราค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากได้ความสว่างมากน้อยแค่ไหนนะคะ แบบนี้ก็สว่างเยอะๆ สว่างจ้าแบบนี้ค่ะ เราก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้ซอฟต์ลงหน่อย ไม่ชอบสีขาวเลย อยากได้เป็นสีเหลืองเนาะ สีเหลืองนุ่มๆก็ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เราก็ค่อยๆปรับไปนะคะ อันนี้ก็จะออกเป็นสีเหลืองแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ค่อยๆปรับไปเลย อยากได้เหลืองมาก เหลืองอ่อน ตามนี้เลยค่ะ แต่ส่วนตัวนะคะ เวลาน้ำชาถ่ายอะ น้ำชาก็จะชอบใช้ไฟสีขาว แต่ว่าจะไม่เปิดสว่างจ้ามากนะคะ เอาแบบให้พอดีพอดีประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ค่ะ สามารถปรับระดับได้นะคะ ขาเขาค่ะ สามารถปรับปรับระดับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแต่เลยค่ะ ว่าเราอยากได้สูงหรือว่ากลางหรือว่าต่ำอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วด้านบนของเขานะคะ ตรงหัวเนี้ยจะเป็นหัวแบบทรงลูกบอลนะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ เราก็หมุนไปเนาะตรงนี้ แล้วก็ปรับระดับจะเอียงไปทางซ้ายทางขวา ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่แล้วเราก็เอากล้องวางไว้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถปรับองศาได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆน้ำชาก็นี่เลยค่ะ หูฟังนะคะที่น้ำชาใช้นะคะ เอาไว้มอนิเตอร์เสียงนะคะ สามารถเสียบได้ทั้ง Stefan เนาะไมค์ Stefan แล้วก็ไมค์เอ่อ Blue Yeti นะคะ แล้วถามว่าหูฟังเนี่ยเป็นของอะไรน้ำชาใช้ของเอ่อ Apple ธรรมดานี่เลยค่ะนี่นะคะ เป็นหูฟังธรรมดาเลยไม่ได้พิเศษอะไรมากมายค่ะ เอาไว้มอนิเตอร์เสียงเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆค่ะจำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายคลิปอะไรเงี้ยเนาะเราต้องเสียบแล้วเราจะต้องฟังเสียงด้วยค่ะ นี่ค่ะสำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าไม่มีหูฟังนี่ก็ถ่ายไม่ได้เลยค่ะ ค่ะที่เพื่อนๆถามน้ำชามาเยอะมากๆเลยเนาะว่า แล้วการเตรียมตัวการถ่ายคลิปของแต่ละคลิปของพี่น้ำชาเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยนะคะ น้ำชาจะต้องเตรียมตัวคือ หนึ่ง แต่งหน้าทำผมเตรียมชุด สอง สิ่งที่สองนี่นะคะสำคัญมากๆเลยคือจะต้องมีสมาธิค่ะเพื่อนๆ คือถ้าเราแบบอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์แบบไม่ได้อย่างเงี้ยเราต้องตัดทิ้งไปให้หมดเลยนะคะ พอเราเข้าฉากหน้ากล้องปุ๊บเราจะต้องทิ้งทุกอย่างแล้วก็จะต้องมีความสุขค่ะ แล้ว หนึ่ง สอง สาม เริ่มน้ำชาก็ถ่ายคลิปนะคะ ต้องยิ้มให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อที่สามสำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะ เวลาถ่ายคลิปนะน้ำชาจะต้องปิดแอร์ค่ะ ปิดพัดลมทุกอย่างคือจะต้องเงียบที่สุดเลยนะคะ จะเสียงดังเสียงรบกวนเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ อุปกรณ์เวลาถ่ายคลิปใช่ไหมคะ พี่น้ำชาเตรียมตัวยังไงบ้าง อุปกรณ์ถ่ายคลิปน้ำชาจะจัดไว้นะคะ เดี๋ยวจะยกมาให้ดูคร่าวๆเนาะ อย่างเช่น อันนี้ค่ะ อันนี้เนาะ น้ำชาเตรียมไว้ก็จะเป็นพวกถุงมือ เป็นตัวปอมๆนี้นะคะ ก็เป็นถุงมือ น้ำชาจะจัดเซตไว้ค่ะ อย่างถ้าเป็นพวกผ้าพวกถุงมืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะจัดเรียงใส่กล่องไว้เนาะ แล้วพวกอุปกรณ์แคะหูใช่ไหมคะ ก็จะมีแยกกล่องไว้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ น้ำชาก็จะใส่กล่องแยกไว้แบบนี้เลยเนาะ เพราะเวลาถ่ายคลิปเนี่ย เราจะได้หยิบออกมาใช้ง่ายๆนะคะ ก็จะมีพวกที่แคะหู เจล หรือว่าเป็น เอ่อ สเปรย์ อุปกรณ์ถ่ายคลิปต่างๆค่ะ น้ำชาจะแยกไว้เนาะ ถ้าไหนเป็นถ่ายคลิปสปาใช่ไหมคะ น้ำชาก็จะแยกไว้อีกส่วนหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเป็นพวก เอ่อ ถ่ายคลิปทำชา หรือว่ากาแฟชาไข่มุก อันนี้จะต้องเตรียมเยอะมากๆ จะต้องออกไปซื้อไว้ก่อนล่วงหน้าสักสองวันนะคะ แล้วน้ำชาก็จะเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมด ถึงจะสามารถถ่ายทำได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะที่เพื่อนๆถามน้ำชามานะคะ ข้อนี้ก็เยอะมากๆเลยว่าพี่น้ำชาคะมีรายได้จาก YouTube เท่าไหร่คะ ก็รายได้นะคะเอ่อหนึ่งล้านวิวนะคะ ต่อเดือนนะคะ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนๆลองเอาไปคำนวณกันเองนะคะ ค่ะ แล้วคำถามต่อไปที่ถามว่า เอ๊ะ แล้วแรงบันดาลใจในการทำ ASMR ของพี่น้ำชาคืออะไรคะ แรงบันดาลใจนะคะของน้ำชาเอง ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้น้ำชาเนี่ยสามารถทำคลิปไปต่อนะคะ ก็คือมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีกำลังใจดีๆนะคะ ที่ได้จากเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนที่มอบให้น้ำชามาค่ะ อันนี้คือสำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆน้ำชาก็คิดว่าคงจะแบบทำคลิปไปต่อไม่ได้เลยละค่ะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่คอย support แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้น้ำชาค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ น้ำชาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ